สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 13 มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ในวันนี้ก็สามารถขึ้นไป high ที่บริเวณ 1,374 เหรียญได้นะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นแต่ให้ระมัดระวังแรงขายทำกำไรเมื่อถึงแนวต้านนะคะ ประเด็นยูเครนก็ยังหนุนราคาทองคำรวมถึงความกังวลว่าจีนจะเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้จำนวนมากของบริษัทเอกชนนะคะ แต่ทางนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนก็กล่าวว่าความเสี่ยงด้านหนี้สินของจีนยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในคืนนี้ในช่วงทุ่มครึ่งก็จะมียอดค้าปลีกนะคะจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีราคาสินค้านำเข้าแล้วก็ในช่วง3 ทุ่มนะคะจะมียอดสต็อก สินค้าภาคธุรกิจนะคะ ถ้าดูจาก กราฟทางเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบ channel ขาขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ก็เผชิญกับแนวต้านนะคะซึ่งจะเป็นกรอบบนของ channel ขาขึ้นนะคะรวมถึงจะเป็นเส้น downtrend line ที่จะกดลงมาด้วยให้ระมัดระวังแรงขายทำกำไรนะคะแล้วตัว RSI นะคะก็เริ่มเข้าเขต overbought ด้วยนะคะ สำหรับ นักลงทุนที่มีสถานะ long อยู่ก็อาจจะ let profit run แล้วก็ปิดทำกำไรเป็นระยะเมื่อถึงแนวต้านนะคะ แนวรับวันนี้จะมีที่ 1,362 แล้วก็ 1,350 นะคะแล้วก็แนวต้าน 1,380 แล้วก็ 1,385 นะคะนักลงทุนที่ยังไม่มีสถานะก็รอให้อ่อนตัวก่อนค่อยเปิดลองนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ